ข้อเสียของหูฟังไร้สาย over-ear ไม่สบายในความสบาย ด้วยอากาศเมืองไทยที่เป็นเมืองร้อนการใส่หูฟัง over-ear ครอบหูไว้นานๆอาจทำให้รู้สึกร้อนและมีเหงื่อสะสมบนหูฟังจนหลายๆ ครั้งส่งผลให้ฟองน้ำหูฟังเสื่อมก่อนวัยอันควร อีกทั้งยังทำให้ฟองน้ำหูฟังกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคด้วย พกพายากมาก ถึงแม้ว่าหูฟังแบบ over-ear จะให้เสียงที่ดีกว่าหูฟังไร้สายชนิดอื่นๆ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยขนาดหูฟังที่ใหญ่โต และค่อนข้างมีน้ำหนัก จนต้องใช้กระเป๋าขนาดใหญ่เก็บ จึงไม่เหมาะแก่การพกพาออกไปฟังนอกบ้านอย่างยิ่ง ไม่ได้ยินเสียงภายนอก ด้วยความที่หูฟัง over-ear นั้นครอบหูแบบมิดชิด แถมยังมีฟองน้ำช่วยเก็บเสียงรบกวนอีก ทำให้เวลาเราใส่เดินตามท้องถนนเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงต่างๆรอบข้างซึ่งอาจนำไปสู่อุบัติเหตุที่เราไม่คาดคิดได้ หูฟังไร้สาย on-ear หูฟังไร้สายแบบ on-ear เป็นหูฟัง over-ear ขนาดย่อส่วนที่เปลี่ยนจากการครอบใบหูแบบเต็มๆมาวางไว้บนใบหูแทนซึ่งทำให้ดีไซน์โดยรวมมีขนาดเล็กกว่าหูฟังแบบ over-ear อย่างเห็นได้ชัด แต่ยังคงจุดเด่นของหูฟังแบบ over-ear ไว้อย่างครบถ้วนข้อดีของหูฟังไร้สาย on-ear พกพาง่ายกว่าหูฟัง over-ear ด้วยความที่หูฟังไร้สายแบบ on-ear มีขนาดที่เล็กลง แถมบางแบรนด์ยังดีไซน์ให้หูฟังตัวเองมีกลไกในการพับเก็บทำให้ใช้พื้นที่ในการจัดเก็บน้อยลง อีกทั้งยังมีน้ำหนักที่เบากว่าเดิมทำให้ง่ายต่อการพกพาไปฟังนอกบ้านมากขึ้นด้วย เสียงดีไม่แพ้รุ่นใหญ่ เพราะหูฟังยังคงมาพร้อมกับขนาดที่เพียงพอต่อการยัด driver ขับเสียงขนาดใหญ่ทำให้ยังได้คุณภาพเสียงที่ดี สมจริง และมีเวทีเสียงที่กว้างไม่แพ้หูฟังไร้สายแบบ over-ear เลย แบตเตอรี่อึดไม่ต่างจากหูฟัง over-ear เลย สามารถฟังได้นานถึง 10-30 ชั่วโมงติดต่อกันต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ข้อเสียของหูฟังไร้สาย on-ear สวมใส่ไม่ค่อยสบายเท่าไรหูฟังไร้สายแบบ on-ear มักจะดีไซน์ให้สวมใส่ด้วยการทับไปกับใบหู ต่างจากหูฟังแบบ over-ear ที่ครอบหูไปเลย ซึ่งหากใส่ไปสักพักอาจทำให้เกิดอาการเจ็บหูจากการโดนตัวหูฟังบีบเป็นเวลานานๆอีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องการระบายอากาศเหมือนกับหูฟัง over-ear เหมือนกันซึ่งอาจทำให้รู้สึกร้อนและมีเหงื่อสะสมบนหูฟังด้วยเช่นกัน เก็บเสียงรบกวนได้ไม่ดี เพราะรูปหูของเราไม่ได้แบนราบไปกับหูฟังทำให้มีช่องว่างระหว่างใบหูกับฟองน้ำของหูฟังจนเสียงจากภายนอกสามารถเล็ดลอดเข้ามาในระหว่างที่เราสวมใส่ได้ ถึงแม้จะดูปลอดภัยเวลาพกออกไปฟังนอกบ้านแต่ก็แลกมาด้วยความรู้สึกเสียอรรถรสในการฟังจากเสียงรบกวนภายนอกนั่นเองหูไม้หันอากาศ